ก่อนหน้านี้ค่ะนักแสดงนางแบบสาวแนทอนิพรณ์เฉลิมบูรณวงศ์นะคะเคยออกมาเปิดใจเล่าทั้งน้ำตาผ่านทางรายการดังเรื่องส่วนตัวเนี่ยบอกว่าตัวเองอ่ะ เป็นคนมีจริงๆแล้วมีหนี้สินนะเป็นหนี้สินที่ตัวเองไม่ได้ก่อด้วยแต่ต้องรับผิดชอบถึงขั้นอาจจะโดนยึดบ้านหลังแรกที่ซื้อให้ตากับยายอยู่เลยนะคะเพราะว่าเหมือนจะต้องนำเงินเก็บเนี่ยไปปิดหนี้ทั้งหมดเลยเพื่อให้ทุกคนในครอบครัวเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่แล้วค่ะล่าสุดนางเอกสาวนะคะหรือว่านักแสดงสาวแนทอนิพรณ์เนี่ยได้มีการมาร่วมงานรอบปฐมทัศน์ละครเวทีลิขิตรักชิงบัลลังก์ค่ะพร้อมกับออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะว่าครั้งแรกเนี่ยพอรู้สึกแบบว่ารับรู้ข่าวไม่ใช่รู้สึกขออภัยค่ะรู้ข่าวก็ตกใจพยายามที่จะตั้งสติยังพูดอะไรไม่ได้มากนะคะเพราะว่าคดีเนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการถ้าพูดอะไรมากไปเนี่ยมันจะกระทบกับรูปคดีเบื้องต้นคิดว่ามีแนวโน้มที่บ้านจะไม่โดนยึดนะคะแต่ก็มีหมายศาลมาที่บ้านจริงๆนะมีหมายศาลมาติดที่บ้านเลยตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนที่พูดคุยไกล่เกลี่ยกันว่าเราเนี่ยไม่ได้จะหลบหนีนะคาดว่าอีกสักประมาณ2เดือนค่ะน่าจะเรียบร้อยแล้วส่วนตัวเนี่ยที่ไม่ได้มีการออกมาพูดเพราะว่ากลัวกระทบกับรูปคดีแล้วก็เจ้าหนี้ด้วยแม้จะเข้าใจผิดและทำให้มีปัญหาในส่วนของจำนวนเงินที่มันน้อยกว่าราคาบ้านแล้วก็บ้านที่เรากำลังผ่อนอยู่ก็ตามในเรื่องของจิตใจถามว่าโอเคไหมตอนนี้เธอบอกว่าก็เข้มแข็งอยู่แล้วเพราะว่าอยู่ในวงการด้วยแต่ที่ห่วงที่สุดคุณผู้ชมคะแนทบอกว่าเขาห่วงความรู้สึกของตากับยายมากกว่าหลังจากมันมีข่าวลบๆออกมานะคะแต่เรื่องนี้คุณยายก็เข้าใจเธอดีนะคะรวมถึงอยากจะเห็นรอยยิ้มของตากับยายที่เขาเนี่ยเข้าใจเราอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตแล้วเป็นสิ่งที่มีความสุขที่สุดของหนูนั่นคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ไม่คิดว่าปัญหารอบด้านมันจะหนักเกินไปสำหรับเราเพราะ โชคดีที่มีคนรอบข้างที่ดีทำให้เราผ่านมันไปได้และทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีถ้าคิดทุกอย่างเนี่ยคิดไปหมดทุกเรื่องเนี่ยก็คงไม่สามารถปกป้องตากับยายได้อันนี้ก็เป็นในส่วนของสาวแนทที่มีการออกมาให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะต้องขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับสาวแนทนะคะอยากจะให้สาวแนทเนี่ยผ่านมรสุมในช่วงนี้ของชีวิตไปได้อย่างราบรื่นค่ะแล้วก็กลับมามีรอยยิ้มมีผลงานกลับมาสดใสเหมือนเดิมนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม